สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี วัน Herb สำหรับท่านชาย ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่งฮอดบ้าน
โอ้พ่อ ควายพ่อนี่ก็หลายตัวอยู่ตัวนี่
งัว ว่าว่าแล้ว สิบกว่าอยู่เด้
คันขายเบิดนี่คือสิดึงเงินหลายเนาะ
งัว อย่าบอกเรื่องขาย
เป็นหยัง
ลูกเขยมันจ้องอยู่
เฮ้ย พ่อ ควายนี่มันมีจักสายพันธุ์เหรอ
ห่วยหลายอยู่เด้
แล้วอันควายสีดำนี่เขาฮ้องว่าควายหยัง
ควายลำ
ควายลำ
อืม
แล้วสีดอนๆขาวๆนี่เด้ซั่น
ควายลอน
เอาคือฮ้องจังซั่น
เอาสมัยตะกี้ผู้เฒ่าก็พาเอิ้น
ว่า
แต่ว่าซุมื้อก็เอิ้นควายดำควายดอนนั่นแหละ
เออแล้วพ่อ ควายที่เขาประกวดเด้ซั่น
เขาเอิ้นควายสายพันธุ์พัฒนา
โอ้ สายพันธุ์พัฒนาพุ่นน่ะ
แม่น
เออ คันเจ้าเลี้ยงหลายจังสิเวลาเจ้าไปเลี้ยงย่างไปไกลพูนบ่เมื่อยเนี่ยบ่
บ่เมื่อยล่ะก็ปล่อยมันเลี้ยงก็ปล่อยมันย่างกินไปซั่นละ
บ่ปวดแข้งปวดขาเนี่ยบ่
พ่อ บ่บ่เป็นหยัง
เออ
พ่อมียาดี
อิหยังล่ะ
พ่อกินสไลด์แดงประจำ
ของบุญมาพันดวงนั่น
แม่น
โอ้สมพ่อเนาะ จังแข็งแรง
เออจำปี ตัวคือจัง ทรงสมบูรณ์ขึ้นคือจังเป็นจังไดอึ้งลึงอึ้งลึงใครอึ้งลึงขึ้นจังซั่น
หนูก็ว่าจังสั่นล่ะเบิ่งแต่ส่งนี่นี่ ได้ไปซื้อส่งยืดมาใส่ นอนกับปวดขี้ทับเส้นทับเอ็นเจ้าของสงสัยสิอ้วนขึ้นอยู่ดอก
ตัวอยากจ่อยบ่
ว้าย อยากจ่อยแล้วเนาะ
มาเลี้ยงควายคือพ่อนี่
เลี้ยงควายนี่
แม่น จ่อยเลย
เลี้ยงปุ๊บจ่อยเลยบ่
บ่ละ
เฮ็ดจังได๋ซะ
จังตัวนี่ ให้เวลาเดือนหนึ่งไป
ฮู้คือสิโดนแท้
บ่บ่บ่มันโดดบ่เนาะ ให้เวลาสองสองสัปดาห์ไป
สองสัปดาห์
เออ
สองสัปดาห์เลี้ยงควายเอ้า ได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดแบบใดล่ะ
ตัวกับผ้ามันยาง เออ ทางที่ดีตัวขี่มันเลย
ขี่ควายนี่
เออ
โอ้ ขึ้นหลังควายเนาะไปน้ำมันบัดนี้ หนูว่าหนูจ่อยอยู่เด้
ตัวจะไปขี่ตัวน้อยเด้อ
เอาเป็นหยัง
หลังมันสิหัก
เฮ้ย โอ้ยเนาะพ่อก็ได้
ให้ขี่ตัวใหญ่ ขี่ตัวใหญ่เลย จ่อยเลย
ไผจ่อยหนูจ่อยบ่
บ่
เอา ไผสั่น
คุ้ยจ่อย
เว้ย ห้วยจ่อย
เออ
โอ้ยพ่อกะเดหนูบ่ได้อ้วนปานนั้น
โอ้ยจักละเบิ่งหุ่มแล้วคือกลมบอกกลมบอกอยู่เนาะ
อุ้ย อวบซื่อๆอวบซื่อๆ
หืม เอิ้นอวบจังสิ
อือ
อืม